อุทิศส่วนบุญให้แม่ด้วย เมื่อมารดาพระสารีบุตรต้องกลายเป็นเปรต ค่ำคืนหนึ่งณวัดเวรุวัน เงาดำสูงโย่งผอมโซดวงตาวาววับเต็มไปด้วยความทุกข์กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา เงาร่างนั้นหยุดอยู่เบื้องหน้าพระสารีบุตร พระเถระผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า แม้ท่านจะเคยเผชิญเรื่องเหนือสามัญเพียงใด แต่ร่างนี้กลับมีบางอย่างชวนให้สะท้านใจ ดวงตาแห่งปัญญาจ้องมองร่างนั้นอย่างพิจารณา เหตุใดกันเธอถึงได้มาหาเราเช่นนี้ ลูกเอ๋ย แม่คือผู้ให้กำเนิดลูกเมื่อห้าชาติที่ผ่านมา แต่เพราะกรรมอันหนัก แม่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเปรต ไม่มีใครช่วยแม่ได้นอกจากลูกเท่านั้น ชาติหนึ่งในอดีต เธอเคยเป็นภรรยาของพราหมณ์ผู้ใจบุญแห่งพาราณสี สามีของเธอสละทรัพย์เพื่อช่วยเหลือสมณพราหมณ์และผู้ตกทุกข์ แต่เธอกลับซ่อนความโลภและความดูถูกไว้ภายใน วันหนึ่ง พราหมณ์มีธุระต้องไปเมืองอื่นหลายวัน จึงกำชับภรรยาว่าให้ทำบุญต่อไป นางยิ้มรับคำแต่ในใจคิดอีกอย่าง พอสามีจากไปธาตุแท้ของนางก็ปรากฏขึ้น ความโลภและความเกลียดชังในใจถูกปลดปล่อยออกมา เธอฉวยโอกาสนั้นหยุดให้ทานหยุดทำบุญทันที เมื่อคราวที่พระมาบิณฑบาตแทนที่เธอจะถวายอาหาร เธอกลับมองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อคนยากไร้ที่มาขอข้าวขอน้ำ ต่างก็ถูกปฏิเสธด้วยคำพูดอันโหดร้าย ไปกินขี้กินเยี่ยวกินเลือดกินสมองแม่แกสิ เธอเอ่ยออกไปโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดเหล่านั้นจะย้อนคืนมาเป็นโซ่ตรวนของเธอเอง แล้ววันหนึ่งความตายก็มาเยือน เธอสิ้นอายุไข แต่กรรมที่ทำไว้ไม่เคยสูญหาย มันแค่รอวันให้ผล เธอกลับมาเกิดเป็นเปรต ร่างกายซูบผอม ผิวหนังเหี่ยวย่น ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส เธอต้องกินทุกสิ่งที่เคยสาปแช่งผู้อื่น เลือด น้ำหนอง สมองเน่า ทุกคำที่กล้ำกลืนลงไป เต็มไปด้วยความทรมาน พระสารีบุตรฟังแล้วเกิดจิตอนุเคราะห์ ได้ปรึกษากับพระมหาโมคคัลลานะว่าจะสร้างกุฏิถวายสงฆ์และอุทิศให้อดีตมารดา ด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์ พระสารีบุตรขอความช่วยเหลือจากทุกคน แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารยังประทับใจในกุศลจิตนี้ ทรงร่วมสร้างกุฏิเพื่ออุทิศส่วนบุญให้เปรตผู้เป็นอดีตมารดาของพระสารีบุตร ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่แม่ แม้เราจะอยู่ต่างภพกัน แต่ความห่วงใยของลูกไม่เคยเลือนหายขอให้แม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงไปสู่สุคติที่สงบและงดงามเถิด แม้เธอจะเคยใช้วาจาที่เลวร้าย แต่ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่พระสารีบุตรอุทิศให้ เปรตที่เคยทุกข์ทรมานได้กลับคืนสู่ความงดงาม แปรเปลี่ยนเป็นเทพธิดาผู้งามสง่าได้บังเกิดในสวรรค์ นางยิ้มทั้งน้ำตา ยื่นมือลูบใบหน้าพระสารีบุตรอย่างซาบซึ้งใจ แม่ขอรับบุญนี้ไว้นะลูก บุญที่ไม่ทำย่อมช่วยไม่ได้ยามวิบัติ เร่งสร้างกุศลวันนี้ก่อนที่พรุ่งนี้จะมาไม่ถึง แล้วคุณล่ะคะ จะรอให้ใครอุทิศบุญให้ไหม หรือจะสร้างบุญด้วยตัวคุณเองตั้งแต่ตอนนี้เลย